รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ สัปดาห์นี้บอมนะครับเตรียมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะครับ อาหารอร่อยๆ และกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย รอให้คุณผู้ชมอยู่ จะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ ทุกวันพฤหัสแบบนี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวทั่วไทยกันเลยไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่สวยๆนะครับแล้วก็ร้านอาหารและที่พักด้วย ซึ่งวันนี้บอกเลยว่าที่พักของเรานี่ อยู่ใกล้กับนี่น้ำตกสาริกาเลยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปชมรายการกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เอาใจคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟหน่อยดีกว่า เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ มีร้านกาแฟ home coffee ที่น่ารักน่ารักนะครับ อยากจะพาคุณผู้ชมมารู้จักนะครับ ชื่อว่า Have a nice day Cafe ตอนนี้ผมอยู่กับพี่หน่อยแน่นะครับ สวัสดีครับพี่หน่อยแน
ส่วัสดีค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเลยผมอยากรู้มาก การเปิดร้านต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ากาแฟพวกนี้นะครับที่เราเห็นกันเป็นเรียกว่าเป็น specialty coffee เนาะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะให้พี่หน่อยแน่ทำกาแฟโชว์หน่อย
ได้ค่ะ
แล้วช่วยสอนผมทำนิดนึงได้ไหม
ต้องสอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆ Have a nice day นะ ขึ้นชื่อว่าหลอกใช้ลูกค้าบ่อยมาก
ทำไม <laughs> วันนี้มีอยู่4เมนู
ใช่ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่หน่อยแน่ลองทำให้เราดูกันเลยแล้วกันนะ
ตัวแรกจะเป็น Regency ค่ะซึ่งบอกก่อนเลยว่า
ครับ
Regency ของเราเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟแค่รูปแบบอเมริกาโน่ Regency character ของเราคือสามารถได้ทั้งน้ำนมและโซดา ซึ่ง signature เลยต้องโซดาแน่นอน Regency ต้องโซดา
ถูกต้องนะครับผมแต่แบบนี้คือไม่มีแอลกอฮอล์นะคุณผู้ชมย้ำก่อนเรายังอยู่ร้านกาแฟนะครับ
ไม่มีไม่มีค่ะ
หุย กินเหมือนนะอันนี้วางไว้ก่อนนะ <laughs> อ่ะ
ไปต่อเลยค่ะ
เมนูที่2 เลยครับพี่หน่อยแน่
เมนูที่ 2ค่ะเราจะทำเป็นเมนู drip เนาะซึ่งวันนี้จะขออนุญาตเสิร์ฟเป็นพีชี ตัวนี้
นี่
นี้ทุกกาเพื่อให้ได้ character เดียวกัน เดี๋ยวเราจะชิมตอนร้อนกันก่อน แล้วเราจะเสิร์ฟกันที่เย็น
อืมครับ
จำรสชาติตอนร้อนๆไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะ cool down กันเนาะ เป็น ice bowl ค่ะ
อืม
มารบกวนรสชาติกาแฟ specialty ของเรา
นี่บอกเลยว่าหลังจากที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนอุณหภูมิ
ถูกต้องค่ะ
แล้วหลังชิมคุณผู้ชมบอกเลยว่า ผมได้กลิ่นเหมือนความ ลูกพีชเนี่ยมันดูฟุ้ง
ใช่
ในปากมากกว่าเดิมนะ
ใช่ เวลาเสิร์ฟลูกค้าค่ะก็จะบอกเขาว่าบางตัวเหมาะกับเสิร์ฟร้อน
อ่า อ่า
บางตัวเหมาะที่จะเสิร์ฟเย็น มันจะได้ character ที่แบบดีที่สุด
มาต่อเลยแล้วกันนะครับเมนูที่สาม
ใช่ เราเจอกาแฟดำไปสองแล้วอย่างที่บอก เราต้องเจอกาแฟนมบ้าง
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็น
อ่า
signature ของที่ร้าน Have a Nice Coffee
เทแล้วนะครับเต็มนี่คือเต็มอะไรอ่ะ
เต็มอยู่ใต้น็อตค่ะ จะมีใช่ใต้น็อตของเครื่องร็อก
ใต้น็อตอ๋อ
ใช่แล้ว เราไว้แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ
แล้วก็กดลงมา
ขอไม่เกิน 40 ml นะคะ
40ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ <laughs> แล้วเราก็เทกาแฟนี้ลงไปเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ตัวนี้คือช็อตที่คุณบอมสกัดไว้
เท อ๋อใส่น้ำแข็งใส่ใน shaker
ใส่น้ำแข็งลงไปใน shaker งามค่ะ
นี่นะเรียบร้อยนะ
นะฮะ สร้างกลิ่น Thai taste ขึ้นมา
โอ้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะครับนี่คือ Have a nice day
ปีหน้า mixologist มาแน่นอน
ครับ
ทางร้านก็เลยทำ cold brew ที่เอาไว้เสิร์ฟกับเมนูน้ำผลไม้ต่างๆ
อ่าฮะ
เพราะว่าเป็นกาแฟสดชื่นใช่ไหม
อือฮึ
เราเลยต้องมีผลไม้จริงๆให้เขาด้วย
เรียบร้อยนะครับเมนูสุดท้ายนะครับของ Have a nice day Cafe นะครับ โอ้โหบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าใครที่มาเที่ยวนครนายก แล้วเป็นสายชอบดื่มกาแฟ
ใช่ค่ะ
อยากดื่มกาแฟที่มีเอกลักษณ์นะครับให้มาที่นี่ Have a nice day Cafe
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่หน่อยแน่มากเลยนะคร
ขอบคุณมากัคะ
บ ขอบคุณค่รับ The Diary ร่วมคาราวานผ้าห่มผืนเขียวรักโลกเดินทางมาถึงจุดหมายที่ตำบลสันกลางอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับบอมอยู่ที่โรงเรียนสันกลางวิทยาจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งที่นี่นะครับถือว่าเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวทางไทยเบฟนะครับเลยมีโครงการรวมใจต้านภัยหนาวปีนี้ปีที่ 24 ซึ่งจะนำผ้าห่มผืนเขียวรักโลกนะครับมามอบให้กับครอบครัวที่ประสบภัยนะครับถึง 220 ครอบครัวเลยภาพบรรยากาศกิจกรรมจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวนะครับสานต่อปฏิฐานแห่งการให้ส่งมอบรอยยิ้มและไออุ่นจากผ้าห่มผืนเขียวมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
2543 โดยจะส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวนะครับปีละกว่า 200,000 ผืน โดยปีนี้นะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ 15,000 ผืน และยังร่วมกันจัดกิจกรรมสร้างความสุขให้กับชุมชนด้วยครับ
ครับในช่วง ธันวาถึงกุมภาเนี่ยก็จังหวัดเชียงรายเราเป็นจังหวัดที่มีที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงนะครับซึ่งทุกปีเนี่ยก็จะมีราษฎรผู้ประสบภัยหนาวเนี่ยจำนวนมากวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ปีนี้ทางบริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับได้กรุณาจัดผ้าห่มให้เราถึง 15,000 ผืนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีครับต้องกราบขอบพระคุณทางบริษัทไทยเบฟแล้วก็ทางคณะที่มาจัดกิจกรรมในวันนี้ครับผม
ครั้งนี้ก็เป็นปีที่ 24 ของโครงการรวมใจต้านภัยหนาวของไทยเบฟนะครับซึ่งบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเนี่ยได้เริ่มมาแล้วเป็นเวลาถึง 24 ปี นะครับแล้วก็จังหวัดเชียงราย นี้ก็เป็นจังหวัดที่ 15 เป็นจังหวัดสุดท้ายของปีนี้นอกจากกิจกรรมที่จะมาแจก ผ้าห่มในปีนี้เราก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกก็คือจากผู้รับสู่ผู้ให้ นั่นคือการรับมอบเอา ขวดพลาสติกเพื่อมานำมารีไซเคิลเพื่อมาทำเป็นเส้นใยเพื่อมาทำเป็นผ้าห่มต่อนะครับก็เป็นกิจกรรมที่พวกเราตั้งใจมาเพื่อทำให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงรายวันนี้ครับต้องขอบคุณทางจังหวัดท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าการจังหวัดและทีมงานทุกท่านครับขอบคุณครับ
มากกว่าความอบอุ่นนะครับคือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน เพราะว่านอกจากผู้รับเนี่ยจะได้รับความสุขแล้ว ผู้ให้ก็ได้รับความสุขเช่นเดียวกันครับ หลังจากดื่มด่ำนะครับกับรสชาติและกลิ่นหอมๆของกาแฟแล้วนะครับ ช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมนะครับไปหาอะไรทานกันต่อดีกว่า จะเป็นอาหารประเภทอะไรร้านแบบไหน เจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการของเรานะครับ ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูร้านอาหารกัน และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านน้ำตกสาริกาคาเฟ่แอนด์บิสโตรนะครับอยู่กับพี่หนูดีนะครับสวัสดีครับพี่หนูดี
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ากระโดดไปนี่คือ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสาริกาแล้วนะครับ
อุทยานแห่งชาติ
บอกเลยว่าอยู่ติดกันเลย
ใช่ค่ะ
เปิดมานานหรือยังครับพี่หนูดีครับ
เปิดมาประมาณ3ปีค่ะ
3 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นว่าที่นี่นอกจากเป็นร้านอาหารแล้วเนี่ยมีที่พักด้วย
ใช่ค่ะ
เปิดมาพร้อมๆกันเลยไหมพี่หนูดี
เปิดมาพร้อมๆกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ร้านอาหารจะเปิดก่อนนิดหน่อย
อ๋อเปิดก่อนนิดหน่อยนะครับ
ใช่
ส่วนมากขายอาหารประเภทอะไรบ้างครับพี่หนูดี
จริงๆอาหารของเราจะมีหลากหลายประเภทนะคะ มีทั้งอาหารทานเล่น มีสเต็ก มีสลัด
ก็
ค่ะ
โอ้จริงๆก็คือ
แล้วก็มีชุดอาหารเช้าเหมือนที่ลูกค้าโรงแรมได้ทานด้วย แล้วก็มีรวมถึงอาหารอีสานอาหารจานเดียวด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับพี่หนูดีนะครับ เตรียมเป็นเซตอาหารเช้า
ใช่แล้วค่ะ
เริ่มจากเซตฝั่งผมก่อนละกันพี่หนูดี ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นเซตเบอร์เกอร์
ครับผมซึ่งเซตนี้นะครับมีเบอร์เกอร์
ข้าวเหนียวหมูเค็มนะคะ
ข้าวเหนียวหมูเค็ม
เป็นโจ๊กหมูค่ะ
โจ๊กหมูนะครับ
ในส่วนของอาหารเช้าจะเสิร์ฟเป็น à la carte ทั้งหมด
อือฮึ
ให้ลูกค้าเลือกกี่อย่างก็ได้ ลูกค้าที่มาพักโรงแรมสามารถเลือกกี่อย่างก็ได้ในเซต
ครับ
ที่ทางครัวจะเสิร์ฟนะคะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าไม่พอสามารถเพิ่มเติมได้ในวันนั้น
คือถ้าสมมติว่าผมวันนั้นตื่นเช้ามาหิวมากอยากกินเบอร์เกอร์3 ชิ้น
ๆได้เลยค่ะทางเรายินดีดูแลค่ะ <chuckles>
ไม่คิดตังค์เพิ่ม
ไม่ค่ะ
แต่ว่าต้องเป็นอยู่ในเซตอาหารเช้าอยู่ในช่วงเวลาตอนเช้านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เซตแรกอย่างที่เราบอกกันไปนะครับเป็นเซตเบอร์เกอร์มีแฮมเบอร์เกอร์มีหมูเค็มข้าวเหนียวนะครับมีโจ๊กนะครับรวมไปถึงไข่กระทะไข่กระทะจริงๆคือมีอยู่ในทั้ง3เซตเลย
ใช่ค่ะไข่กระทะอยู่ในทั้ง3เซตเลย
งั้นต่อมานะครับเป็น American Breakfast มีอะไรบ้างพี่หนูดี
ในส่วนของชุด American Breakfast นะคะเราจะเสิร์ฟ American Breakfast นะคะมีสลัด
ครับ
มีก๋วยจั๊บญวนค่ะ
ครับผม
มีข้าวต้ม
ข้าวต้ม
มี smoothie bowl
smoothie bowl
มีแพนเค้กค่ะ
แพนเค้กและนี่ตัว American Breakfast เนาะ
ใช่ค่ะรวมถึงไข่กระทะที่ได้พูดไปแล้วว่าอยู่มีทั้ง3เซตด้วย
ครับผม
แล้วเราก็มีผลไม้ให้ด้วยนะคะ
ผลไม้นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
คนต่างชาตินี่คือเขาเหมือนทานเป็น breakfast เนาะ
ใช่ค่ะเป็น breakfast ของชาวต่างชาติแต่คนไทยมักจะทานเป็นขนมทานเล่น
น่ารับประทานมากครับคุณผู้ชมครับและเมนูสุดท้าย เรียกว่าเป็นเซตสุดท้ายแล้วกันเป็น British Breakfast
คือในชุดของ English Breakfast อะค่ะก็จะมีเสิร์ฟเป็น English Breakfast นะคะมีเป็นข้าวผัด
อือฮึ ครับ
มีสลัดค่ะมีไข่กระทะนะคะมีแพนเค้กแล้วก็มี
ครับ
cereal bowl ค่ะ
ทานคู่กับนมด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มี plan นะครับมาเที่ยวที่นครนายกนะครับต้องมาที่นี่เลยน้ำตกสาริกาคาเฟ่แอนด์บิสโตรสำหรับคุณผู้ชมคนไหนถ้าสมมุติอยากจะมาทานอาหารที่นี่พี่หนูดี
ค่ะ
มีวิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างครับพี่
จริงๆของทางโรงแรมอะค่ะ ทางร้านนะคะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน inbox Facebook น้ำตกสาริกาคาเฟ่แอนด์บิสโตรได้เลยค่ะ
ครับผมหรือว่าใครที่ อยากจะเดินทางมาที่นี่นะครับก็ลอง search อุทยานแห่งชาติ
น้ำตกสาริกา
เพราะว่าอยู่ข้างหน้าเลยอยู่ติดกันเลย
ใช่ค่ะอยู่ติดทางเข้าน้ำตกสาริกา
ไปเที่ยวน้ำตกเสร็จแล้วหิวก็มาทานอาหารที่นี่ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอตัวทานอาหารก่อนช่วงหน้ามีที่พักด้วย
ค่ะ
ที่นี่ห้องพักมีทั้งหมดกี่ห้องครับคุณดี
ตอนนี้24ห้องค่ะ
24 ห้องนะครับคุณผู้ชมครับยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันว่าน้ำตกสาริการีโซเทลห้องพักบรรยากาศเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าครับ
อาหารของที่นี่นะครับเรียกได้ว่าหลากหลายมากๆเลยนะครับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวไปดูห้องพักกันต่อวิวของเขาจะเจ๋งขนาดไหนเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ
หลังจากทานอาหารกันไปช่วงที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่น้ำตกสาริการีโซเทลและตอนนี้แขกรับเชิญของเรานะครับก็คือคุณแบมนี่เองสวัสดีครับคุณแบม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมบอกว่าไม่ใช่แขกมาพักเป็นบางส่วนนะครับอยากให้ดูคะแนนที่อยู่ข้างหลังคุณแบมนี่
ค่ะ
9.7 9.7 9.7 3 ปีซ้อน
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โหอะไรที่ทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ย ให้คะแนนเราเยอะขนาดนี้คุณแบม
จริงๆคิดว่าสิ่งที่เราทำให้ก็คือเราทำจากใจ
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นด้านบริการห้องพัก ทุกๆด้านคือเวลาแขกเขามาพักอะค่ะเราอยากให้เขาเนี่ยได้พัก
ครับ อือหือ
เราก็เลยอยากจะ deliver สิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาเท่าที่เราจะทำได้ก็เวลาแขกมาเช็คอินในตอนแรกค่ะในความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยแขกร้อนเพราะฉะนั้นพอเขามาถึงปุ๊บเราก็เลยจะมี
ครับ อืม
welcome drink ให้เขาได้ทานก่อนจะได้ชื่นใจ
นี่อยู่นี่คุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่หวานเกินไปด้วยนะ
ค่ะ
เรียกว่าดื่มแล้วสดชื่นคุณผู้ชมโอ้ย คอโล่งเลยครับบอกเลยนี่ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกนะครับว่าที่พักที่นี่สามารถมองเห็นน้ำตกได้จากตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
น้ำตกสาริการีโซเทล
เพราะว่ารีโซเทลของเราคืออย่างที่แจ้งนะตอนปัจจุบันตอนนี้เรามีอยู่2โซนก็คือโซนตึกเนี้ยเป็นโรงแรมอีกโซนนึงเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนึงนะคะจะเป็นโซนที่2เรียกว่ารีสอร์ททีนี้เนี่ยมันมี2โซนเราก็เลยเอ๊ะจะยังไงดีก็เลย blend กันว่าเป็นรีโซเทล
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเดินดูทุกห้องของทุกโซนที่นี่เลยละกัน
ได้
แต่ว่าต้องเริ่มจากห้องที่1ก่อน
ใช่ค่ะ
ไปกันนะครับ เข้าห้องแรกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณแพม
ค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องไฮไลท์ค่ะซึ่งที่นี่นะคะจะมีแค่2ห้องเท่านั้นค่ะชื่อว่า Deluxe Paradise
Deluxe Paradise นะครับ
ใช่เพราะว่าห้องนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยไคลแม็กซ์ของเขาก็คือว่าเขาสามารถเห็นน้ำตกจากห้องพักได้เลย
อ๋อนี่คุณผู้ชมมีกระจกตรงนี้
ใช่
แล้วมองเห็นน้ำตกนะครับ
ค่ะ
อุ้ยเตียงใหญ่มากนะคุณแบม
ก็
King size
King size ใช่ค่ะที่นี่จะเป็น
King size
King size หมด
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้อง2ท่านค่ะ
ครับผม
จริงๆนะปัจจุบันเรามีทั้งหมด17ห้องนะคะจะเป็นห้อง2ท่านกับ3ท่าน ทั้งนี้เนี่ยก็ทุกห้องเนี่ยก็คือจะเห็นตัวน้ำตกสาริกาจากระเบียงห้องพักตามที่คุณบอมแจ้ง
ครับ
แต่มีแค่ห้องนี้เนี่ยแหละค่ะไฮไลท์ที่เห็นตัวน้ำตกด้วยในห้องพักนอนดูแล้วก็นอนไปดูน้ำตกได้
ครับที่นี่มีเครื่องเล่นอะไรนี่ให้เยอะแยะให้อันนี้คือของนักท่องเที่ยวเลยไหมครับพี่
ของแขกเข้าพัก ซึ่งเราก็จะมีเป็น e-bike จักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์นะคะสกูตเตอร์ขาถ่ายได้ ตอนเช้าหรือตอนคืนเนี้ยค่ะนักท่องเที่ยวหรือแขกของเราเนี่ยก็จะ joy มาก จะแย่งกันใช้กันพอสมควร
ก็
มีสระว่ายน้ำ
ฝั่งนี้สระว่ายน้ำไปเดินดูรอบๆบรรยากาศโรงแรมกันครับ เข้ามาที่ห้องที่2แล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณแบมครับอันนี้ห้องชื่อว่าอะไร
อันนี้นะคะจะเป็นห้องที่ชื่อว่า Junior King Panorama Suite ค่ะซึ่งโซนนี้ที่เราเข้ามาตอนนี้เนี่ยเป็นโซนรีสอร์ทเขาจะติดกับตัวอุทยานเลยแล้วก็จะมีลำธารที่ไหลจากน้ำตกสาริกา
ครับผม
ซึ่งห้องโซนนี้อะค่ะจริงๆอะเรามีแค่3ห้องและแต่ละ
ห้อง
ใช่
แล้ววิวแบบนี้ทุกห้อง
ไม่แต่ละห้องเขาจะเป็น unique ของเขาไป แต่ห้องนี้ค่ะจะวิวสวยที่สุด
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่คือเป็นโซนแบบดูทีวีเนาะ
ใช่จะเป็น living room ก็คือสามารถนั่งฟังเสียงลำธารได้นั่งดูทีวีได้เขาก็เลยมี Marshall ให้ ก็ทุกห้อง
ทุกห้องเลย
ก็มี Fender กับ Marshall อย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นโซนทานข้าวเล็กๆอีกโซนหนึ่งที่เราแยกออกมาค่ะทำกับข้าวไม่ได้แต่ว่ามีไมโครเวฟให้มีอุปกรณ์
ร้อน
ใช่
ห้องนี้นี่นอนได้กี่คนครับคุณแบม
จริงๆห้องนี้เราจะจัดโดยเข้าพัก3ท่าน
อือฮึ
โดยที่เป็น King Bed 1นอนได้2ท่าน
ครับ
แล้วก็อีกเตียงอีกโซนหนึ่งจะอยู่อีกด้านหลังเนี่ยค่ะจะเป็น Single Bed
อ่าฮะ
ก็เป็นอีกท่านหนึ่งรองรับได้3ท่าน
อ่า
แต่ถ้าแขกสนใจเข้าพัก2ท่านเราก็สามารถจัดเป็น2ท่านได้
โหบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมห้องนี้นะครับแต่ว่าคุณแบมบอกว่ายังไม่หมดแค่นี้
ค่ะ
ห้องต่อไปห้องสุดท้ายบอกว่าเพิ่ง soft opening มาใครที่มี
ค่ะ
plan เที่ยวนครนายกนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูห้องนี้ใหม่มากๆเลย
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้ค่ะ
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณแบมพาเรามาที่ห้องที่เรียกว่ากำลัง soft opening อยู่
ใช่ค่ะ
ชื่อห้องว่าอะไรครับคุณแบม
ถ้าในโซนนี้นะคะจะเรียกว่า The Classic ค่ะเพราะว่ามันเป็นวิวที่ คิดว่าจริงๆแต่ละโซนอ่ะเขาจะมีวิวไม่เหมือนกันแต่ว่าในโซนนี้รู้สึกว่ามันดื่มด่ำธรรมชาติที่สุด
อืม
blend in กับธรรมชาติที่สุดเราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นคลาสสิกอย่างนี้นะคะ
ครับผมอ่ะนี่นะครับป่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเดินดูกัน
แต่ว่าตรงนี้ที่จะต่างจากโซนอื่นๆเลยเนี่ยก็คือ outdoor เขาเนี่ย space เขาจะใหญ่มากแล้วก็จะมีอ่างจากุชี่ทุกห้องก็คือแช่เล่นน้ำได้ฟังเสียงธรรมชาติได้ชมน้ำตกไปด้วยได้อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อือฮึ ครับผมเตียงนอนก็ king foot เหมือนเดิม
King bed เหมือนเดิมผ้าห่มสองผืนเหมือนเดิม
สองผืนทุกห้องเลย
ใช่
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน
<laughs> ค่ะ
โซน The Classic มีกี่ห้องนะครับคุณแบม
ตอนนี้ปัจจุบันเรามีอยู่4ห้องที่จะ soft opening ก่อนแต่ถ้าเร็วๆนี้ก็อาจจะมีจำนวนห้องเพิ่มขึ้น
อ่าฮะ ครับผม
ค่ะ
สี่ห้องนะครับคุณผู้ชมที่จะมีจากุชี่แบบนี้เป็นของคุณเอง
<laughs> ค่ะวิวก็เป็นของคุณเองด้วย
ใช่ ใช่ น้ำตกสาลิกานะคุณแบม
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นวิวป่าๆที่มองเข้าไปลึกได้เลยแล้วก็
ครับ
ลำธารเนี่ยค่ะยาวหลายสิบเมตร
ใครนะครับที่มี plan นะครับมาเที่ยวที่นครนายกช่วง ก่อนเข้าดาวหรือว่าหลังจากเข้าดาวเสร็จนะครับแนะนำเลยต้องมาที่นี่คุณแบมที่ไหนครับ
ใช่ น้ำตกสาริการีโซเทลค่ะ
น้ำตกสาลิการีสอร์ท
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคุณแบมถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะมาพักที่นี่
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีช่องทางการติดต่อติดตามทางไหนบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วอะค่ะจะติดต่อที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะจะเป็น www.namtoksarikaresotel.com นะคะหรือว่าจะเป็น Line Official ก็ได้ค่ะก็คือจะเป็นตัว @ นะคะ N Nation S Singapore Resotel RESOTEL ค่ะ
ยังไงวันนี้นะครับบอมต้องขอขอบคุณคุณแบมมากๆขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณเช่นกันนะคะที่อุตส่าห์มาที่นี่
ครับที่เปิดที่พักแล้วก็ให้รายการของเราเข้ามาถ่ายทำขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับและเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมูลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบโฮมี่ด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดนครนายกต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วบอมกับคุณแบมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้